สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เรื่องของใจของเรานี่แหละค่ะ ใจที่สงบ ใจที่นิ่ง และใจที่เป็นสุขได้ แม้ว่าจะอยู่ในโลกที่วุ่นวายแค่ไหนก็ตาม คุณเคยไหมคะ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ตั้งใจว่าจะทำวันนี้ให้ดี แต่พอเปิดมือถือขึ้นมาเท่านั้นแหละ เจอข่าวร้าย ข่าวทะเลาะ หรือคอมเมนต์ที่ทำให้อารมณ์เสีย เหมือนความสงบที่ตั้งใจจะมี มันหายไปตั้งแต่ยังไม่เริ่มวันเลย หลายคนคิดว่าความสงบต้องไปหาที่เงียบๆ ต้องหนีไปวัดหรือไปป่า แต่จริงๆ แล้ว ความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่เลยค่ะ แต่มันอยู่ที่ใจของเรา ต่อให้คุณไปอยู่บนภูเขาสูงสุดที่ไม่มีใครรบกวน ถ้าข้างในใจยังวุ่นวาย มันก็ไม่ต่างอะไรกับอยู่ในตลาดที่วุ่นวายเลยค่ะ โลกไม่เคยหยุดวุ่น ลองมองไปรอบๆตัวเรา โลกนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ โรคระบาด หรือปัญหาส่วนตัวในชีวิตของเราเอง อารมณ์ของคนรอบข้างเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เหมือนทะเลที่ไม่เคยหยุดมีคลื่น บางวันคลื่นแรง บางวันคลื่นเบา แต่ไม่มีวันที่ทะเลจะนิ่งสนิทเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง แปลว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรคงที่ ถ้าเราผูกใจเรากับสิ่งเหล่านี้ เราก็จะต้องทุกข์ใจ ฝึกใจให้สงบในโลกที่ไม่สงบ เราจะทำอย่างไรให้ใจสงบในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ คำตอบก็คือ เราต้องฝึกใจเราเองก่อน ไม่ใช่รอให้โลกสงบก่อน แล้วเราค่อยสงบตาม ลองคิดถึงบ้านของเรา ถ้าฝนตกหนัก แต่เราปิดประตูและหน้าต่างบ้านดีๆ ฝนก็จะไม่เข้า ในขณะที่ข้างนอกอาจเปียกกันหมด ใจเราก็เหมือนบ้านหลังนั้น ถ้าเราไม่เปิดประตูใจรับความวุ่นวายจากภายนอก ความสงบก็จะอยู่กับเราได้ ทำไมเราถึงเปิดประตูใจรับความวุ่น เพราะเราสนใจสิ่งที่ไม่ควรสนใจ เสียงแจ้งเตือนในมือถือ ข่าวสารที่ไม่จำเป็น หรือคำพูดลบๆจากคนรอบข้าง เราไปคิด ซ้ำๆ โมโห เสียใจ หรือกังวลโดยไม่จำเป็น เหมือนคนที่กำลังกินข้าวอยู่ในบ้าน แต่พอมีคนพูดเสียงดังหน้าบ้าน ก็ลุกขึ้นไปดู ไปฟัง จนลืมว่าข้าวในจานเริ่มเย็นลง ถ้าเราไม่รู้ตัว ใจก็จะหลุดไปกับความวุ่นวายรอบตัว การฝึกใจให้สงบคืออะไร คือการรู้ตัวว่า ตอนนี้ใจเรากำลังฟุ้งซ่าน แล้วค่อยๆ ดึงใจกลับมาหายใจ รับรู้ตัวเอง ไม่ต้องรอเวลานั่งสมาธิ แค่ตอนนี้หยุด หายใจลึกๆ สังเกตเสียงรอบตัว กลิ่น ลมหายใจ และรู้ว่านี่คือตัวฉัน นั่งอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เหมือนน้ำในแก้วถูกเขย่า ถ้าเราไม่รอให้น้ำตกตะกอน น้ำก็จะขุ่นมัวไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรารอให้น้ำหยุดนิ่ง เราจะเห็นน้ำใสๆด้านล่าง พระพุทธเจ้าบอกว่า ความอยากและความยึดติดคือสาเหตุของความทุกข์ คนเรามักเชื่อว่า ถ้าโลกเป็นอย่างที่เราหวัง เราจะสุข แต่ถ้าใจเราฝึกปล่อยวางความอยากและความยึดติดได้ เราจะสงบได้ แม้โลกจะไม่เปลี่ยน ปล่อยวางไม่ใช่เพิกเฉย ปล่อยวางคือรู้ว่าควรทำอะไรและควรวางอะไร เหมือนเราถือของร้อน ถ้ารู้ว่าร้อนเราจะวางมัน ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ แต่คือดูแลใจให้ไม่เจ็บ บางเรื่องเราทำได้ก็ทำ บางเรื่องทำไม่ได้ ก็ต้องวางลงเพื่อรักษาใจ วิธีฝึกง่าย ๆ ก่อนจะหยิบมือถือหายใจลึกๆ 3 ครั้ง รู้ทันอารมณ์ตัวเองเวลาหงุดหงิด ขอบคุณเรื่องเล็กๆก่อนนอน เช่น วันนี้ยังได้หายใจ เจอเรื่องวุ่น ให้ถาม อีก 5 ปีเรื่องนี้ยังสำคัญไหม ถ้าไม่สำคัญให้ปล่อยวางจริงจัง เรื่องเล่าจากชีวิตจริง มีคนรู้จักคนหนึ่ง ตอนแรกเขาโกรธหัวหน้ามาก แต่พอเริ่มฝึกเมตตา อวยพรหัวหน้าในใจทุกวัน ความโกรธค่อยๆหายไป ทั้งๆที่หัวหน้ายังเป็นคนเดิม นี่คือพลังของใจที่สงบจากภายในค่ะ ลองทำดูนะคะ วันต่อไปลองหายใจลึกๆก่อนเปิดมือถือ เมื่อเจออะไรทำใจว่าวุ่น ให้หยุดถามใจตัวเองว่า นี่เรื่องของฉันจริงไหม ถ้าไม่ใช่ ปล่อยวางอย่าเก็บมาเป็นภาระใจ เมื่อครู่เราได้พูดถึงเรื่องการฝึกใจให้สงบในโลกที่ไม่เคยหยุดวุ่นวาย และสิ่งสำคัญที่เรารู้ก็คือ ใจของเราเป็นบ้านหลังหนึ่ง ที่เราต้องปิดประตูหน้าต่างให้ดี เพื่อกันฝนและลมแรงจากข้างนอก แต่คำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าประตูใจเราเปิดอยู่ตอนไหน และความวุ่นวายที่เข้ามามันมาจากไหนกันแน่ ลองนึกถึงวันที่คุณเดินเข้าห้องที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน เสียงโทรศัพท์ดัง คนพูดเสียงดัง หรือแม้แต่เสียงคิดวุ่นวายในหัวของตัวเอง บางทีเสียงเหล่านี้มันไม่ได้มาจากข้างนอกเท่านั้นนะคะ บางครั้งมันก็มาจากข้างในใจของเรานี่แหละ ใจเรามีเสียงนินทาที่พูดกับตัวเองได้ไม่หยุด เราคิดถึงอดีตที่ทำให้เราเสียใจ เรากังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และบางทีเราเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนใจวุ่นวายมากกว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจริงจากภายนอกเสียอีก พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้ว่า อุปาทานคือการยึดติด การที่ใจเรายึดติดกับความคิดหรืออารมณ์ต่างๆทำให้เราเจ็บปวดและทุกข์ใจมากขึ้น เหมือนกับถือกระเป๋าที่หนักเกินไปโดยไม่จำเป็น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการฝึกที่แท้จริง เราไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้ แต่เราสามารถควบคุมใจเราเองได้ ด้วยการฝึกรู้ทันใจหรือสติ สติคือความรู้ตัวว่า ตอนนี้เรากำลังคิดอะไร รู้สึกอย่างไร ถ้าเราฝึกสติได้ เราจะเริ่มเห็นความคิดและอารมณ์ที่เข้ามาในใจ เหมือนดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เราเป็นผู้ชม ไม่ใช่ผู้แสดง แล้วถ้าเรารู้ตัวว่าใจวุ่น เราจะทำอย่างไรดีคำตอบง่ายๆ คือ หายใจเข้า หายใจออก แค่หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ สัก 3-5 ครั้ง จะช่วยดึงใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันทำให้ใจที่วุ่นวายสงบลงได้ทันที ลองนึกดูนะคะ เวลาที่เรากลัวหรือเครียดสุดๆ แค่หยุดหายใจลึกๆ เราจะรู้สึกดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ในชีวิตประจำวัน ถ้าเรารู้จักหยุดใจบ้าง ใจเราจะค่อยๆ เป็นบ้านที่อบอุ่น ที่ไม่ว่าใครจะมาส่งเสียงดังแค่ไหน ก็ไม่มีทางทำให้บ้านเราพังได้ และอย่าลืมนะคะว่า ความสงบไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่คือการรับรู้และผ่านพ้นความรู้สึกนั้นอย่างไม่ยึดติด เหมือนน้ำที่ไหลผ่านหิน ไม่มีอะไรขังอยู่ หรือทำให้หินเปลี่ยนแปลง นี่แหละค่ะ คือแก่นของธรรมะที่เราอยากแบ่งปันกันวันนี้ ถ้าเราฝึกใจให้สงบได้ แม้ในโลกอย่างวุ่น เราจะมีพลังและความสุขที่แท้จริง ตอนนี้เราจะพาไปลึกกว่าการรู้ทันใจนะคะ เพราะใจสงบได้ยังต้องการรั้วใจที่มั่นคงด้วย ใจเราเป็นเหมือนสวนสวย ถ้าไม่มีรั้วกั้น ใครก็สามารถเดินเข้ามาทิ้งขยะ ใบไม้แห้ง หรือแมลงที่ทำลายต้นไม้ได้ รั้วใจในที่นี้คือการตั้งขอบเขตให้กับตัวเอง รู้ว่าอะไรควรรับเข้ามา และอะไรควรปฏิเสธ ในยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้ เราถูกกระหน่ำด้วยข้อมูลข่าวสารมากมาย ทั้งที่ดีและไม่ดี ถ้าเราไม่ตั้งรั้วใจ เราจะกลายเป็นเหยื่อของความวุ่นวายทางความคิดอย่างง่ายดาย ลองตั้งกฎง่ายๆให้กับตัวเองดูนะคะ เช่น จำกัดเวลาการเล่นโซเชียล เลือกเสพข่าวสารที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ ปิดเสียงแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น เพราะพุทธเจ้าท่านสอนให้เราระวังอินทรีย์สังวร ซึ่งหมายถึงการเฝ้าระวังประสาทสัมผัสทั้ง 6 ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่ให้ถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่ทำร้ายใจเรา ถ้าเราทำได้ ใจเราจะค่อยๆเป็นสวนสวยที่มีรั้วรอบ ที่ไม่ว่าอะไรจะมากระทบ ก็ไม่ทำลายความสงบข้างในได้ง่าย ๆ และที่สำคัญเราต้องรู้จักเมตตากับตัวเองด้วยค่ะ หลายคนโหดร้ายกับตัวเองมาก ดุด่าว่ากล่าวใจตัวเองหนักกว่าใคร นี่คือการเปิดประตูให้ความทุกข์เข้ามาอย่างแรง เมตตาคือละมุนใจ เป็นการบอกกับตัวเองว่า ฉันเข้าใจ ฉันพร้อมดูแลใจฉัน เวลาที่ใจวุ่นหรือเจ็บปวด ให้หยุดแล้วพูดในใจว่า ขอให้น้องใจของฉันสงบและมีความสุข ซ้ำๆอย่างนุ่มนวลและจริงใจ นี่แหละค่ะ เป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งที่จะเปิดประตูให้สงบได้ในโลกที่ไม่เคยหยุดวุ่นวาย เพื่อนๆที่รักของเรา ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยกันแล้วนะคะ เรื่องของใจที่สงบได้ แม้โลกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และฉันหวังว่าคำพูดเหล่านี้จะได้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนแบบลึกซึ้ง หลายครั้งในชีวิต เราต่างเจอความเจ็บปวด เจอความทุกข์ที่หนักหน่วง บางทีเรารู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางทะเลที่ไม่มีฝั่งให้เกาะ เหมือนเดินในความมืดที่ไม่มีแสงสว่างนำทาง แต่คุณรู้ไหมคะ ในความมืดนั้นยังมีแสงเล็กๆ ดวงหนึ่งที่ไม่เคยดับ นั่นคือใจของเราเอง ใจเรามีพลังวิเศษ พลังที่จะยืนหยัดแม้พายุชีวิตจะโหมกระหน่ำหนักหนาเพียงใด พลังที่จะก้าวผ่านความทุกข์และพบกับความสงบที่แท้จริงได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า จิตเป็นนายแห่งกายทั้งปวง จิตเป็นเจ้าแห่งใจทั้งหลาย แปลว่าเราคือผู้มีอำนาจเหนือใจของตัวเอง ใจเราไม่ใช่เหยื่อของเหตุการณ์ แต่ใจเป็นผู้กำหนดว่าเราจะตอบสนองกับเหตุการณ์อย่างไร เมื่อใจเราเข้าใจในพลังนี้ เราจะไม่ยอมให้ความทุกข์หรือความวุ่นวายใด ๆ มาครอบงำใจเราได้อีกต่อไป ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าเรามีใจที่มั่นคง เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุ ไม่ว่าใครจะพูดร้ายหรือเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแค่ไหน เราก็ยังยืนหยัดอย่างสงบและมั่นใจ ความสงบนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความรัก ความเข้าใจต่อตัวเองและผู้อื่น ความเมตตาที่เรามอบให้ใจตัวเอง และปล่อยวางทุกอย่างที่ทำให้ใจเจ็บปวด และฉันอยากบอกคุณตรงนี้เลยค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องร้ายแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว เศร้าใจหรือท้อแท้สักเพียงใด อย่าลืมว่าในใจลึกๆของคุณนั้น มีแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ และแข็งแกร่งกว่าความมืดใด ๆ บางครั้งเราต้องอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ ให้ความเจ็บปวดได้หลั่งไหลออกมา เพราะน้ำตาไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่มันคือภาษาของใจที่กำลังรักษาตัวเอง และหลังจากน้ำตาหยดสุดท้าย จะมีความสงบและความสดชื่นที่เกิดขึ้นภายในใจ เหมือนได้ล้างทุกข์ออกไป พร้อมกับสายลมที่พัดผ่าน ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของใจตัวเอง เชื่อมั่นว่าความสงบอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม และคุณสามารถเข้าถึงมันได้ทุกเมื่อ เพียงแค่คุณหันกลับมาสู่ลมหายใจของตัวเอง เพียงแค่คุณหยุดพักและพูดกับใจว่า ฉันรักและให้อภัยตัวเอง นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะมอบให้ตัวเองได้ในชีวิตนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ฉันอยากฝากคำพูดจากพระพุทธเจ้าไว้ให้เป็นแรงใจสำหรับทุกคนค่ะ ใจที่สงบนิ่งคือสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกใบนี้ ขอให้ทุกคนมีใจที่สงบ แม้โลกภายนอกจะไม่สงบก็ตาม ขอให้คุณพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกๆวันของชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ใช้เวลามาร่วมฟังและเดินทางไปกับฉันในวันนี้ ฉันเชื่อว่าคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงใจตัวเอง และสร้างชีวิตที่งดงามในแบบของคุณเอง